กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิครั้งที่ห้า วันที่เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฟซบุ๊ก Patcharin นารินลักษณ์ รหัสเพียรห้าสามแปดหนึ่ง บัดนี้วันที่เจ็ดมกราคม เป็นวันที่ห้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Patcharin นารินลักษณ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. อิมิบทสวด บทสวดบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ กราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอัตตริเค สัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุ อโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตา นิสาเมทะสเพ เมตังกโรธมานุสยาปชายะ ทิวาจรันโตจะหรันติเยพลิง ตัสมาหิเนรักขะทะอัปปมัตตา ยังกิจจิวิติอิทธวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ข ขะยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะทัช ชะฆา สักยะมุนี สมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สะมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณะยีสุจิง สมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะ สโมนะวิชชติ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตัง ปสัฏฐา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยะสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนามิ มหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เยสุปยุยุตตามนะสาทัพเพนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมมิสนัมหิ เตปติปตาอมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุงติง พุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ยะทิทะลิโคปะทะวิงสิโตสิยา จะ ตุพพิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปปะมังสัปปุริสัง วาทมิ โยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีระปัจจเยนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิเตโหนติ ภุสัปปมัตตา นะเตภวังอัฏฐมา นะ มะมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ สหาวสทัสสนะสัมปทายะตยัสสะธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิทิฐิวิ วิจิกิจฉิตัญจะ ลีลัพพตังวาปิยทัตถิกิจจิ จตุหะปะเยหิจะวิปมุตติมุตโต ชะจาภิฐานานิ อะภัพโผ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิจจาปิโส กัมมัง กะโรติ ปะ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทะ เจตสาวา อะภัพ อะภัพโพโสตัสสะปะฏิชะทายะ อะภัพพตาทิตะ ปะทัสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะนัปปะคุมเพ ยะถา ภุสิตะเข คิมหานามาเส ปะฐะมัสมิง คิมเห ตะถูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเทสยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตโร ธัมมะวะรัง อะเทสยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วีรัตตจิตตายะติเก ภวัสมิง เต ขีณะภิชา อวิรุหิชันทา นิพพันติ ธีรายถายัมปะณีโท อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะ ภูตานิ สมะ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตริเค ตถาคตัง เทวะมนุสสปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อัตตริเค ตถาคตัง เทวะมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตริเค ตถาคตัง เทวะมนุสสปูชิตัง สังฆังรัต สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ อาตานาติยปริต สัพพะโรคะ วินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมติกันโต นิพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิชันชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาตาภวัตวันตรโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลีสะ นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง